สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมแซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทองครับ
แซมซั่นวันนี้เจอกับใครเจอกับ เพชรเมืองกัณฑ์
ครับ
ไอ้ทองห้าพยัคฆ์ใช่ไหมเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับ
แต่ว่าสวนกันไปสวนกันมานะวันนี้พิกัดเท่าไหร่วันนี้ 104ช่างเป็นปอนด์นะ
104ครับ ครับ
104เราเคยชกยัง
เคยแล้วครับ
เคยแล้วนะ
ครับ
เรานี่ก็พอเปิดเกม น่าจะ ฝีมือคล้ายๆกันไหมเขาก็น่าจะเปิดเกมเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันครับ ครับ
เราสูงเท่าไหร่เอา
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
50 51
ปีนี้อายุเท่าไหร่
17ครับ
ว่าเช้ามาเกินไหม
พอดีครับ
มาพอดีเลยเหรอ คุมกี่โลนี่
3กับ4ครับ
3-4 โล หน้าตาเหมือนแบบคุมเยอะนะแต่ไม่ได้คุมเยอะนะ
ครับ
เอาเป็นเหมือนกันที่เราเห็นต้องมาเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่เห็นเป็น
มีหมัดกับเตะขาครับ
ของเรานี่ถนัดซ้ายถนัดขวา
ได้ทั้งสองครับ
แทงสองนะ
ครับ
รับเยอะไม่ได้นะวันนี้นะ
ครับ
วางแผนนะดี
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะนอกครับ
ที่
กองทัพอากาศ
แล้วก็ก่อนนั้นให้2ไฟต์เป็นไง
จำไม่ได้ครับ
แพ้ ใช่ไหมแพ้แล้วก็มาชนะใช่ไหม 104นี่โอเคไม่เล็ก
ครับ ครับ
พอดี
ครับพอดีครับ
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ เชียร์แซมซั่นสิงห์บัลลังก์ทองครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีจ้ะ
สวัสดีครับเพชรเมืองกัณฑ์ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับแซมซั่นนี่ไม่เคยชกกันนะแต่นักมวยในค่ายเราน่าจะเคยชกเขาหลายคนไหม
ครับ ก็
ไม่เคยเลยเหรอโอ้โหสวนกันไปสวนมาวันนี้ตั้งแต่104นะ
ไม่เคยครับ ครับ
เป็นไงมั่งมาพอดีเลย
มาพอดีครับ
ซ้อมอยู่ช.5 พยัคฆ์กันนะซ้อมกี่วันได้ครับ
ครับ เป็นน่าจะเป็นเดือน
เป็นเดือนนะเราเป็นมวยคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันครับ
แต่ต่อยมาทางนี้
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนบุญชัยครับ
ที่ดอนเมือง
ครับ
แล้วก็อีก2ไฟต์หลังเป็นไง
ก็ชนะครับ
ชนะแล้วล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
103ครับ
อ๋อโหลดลงมาวันนี้104มันชกกลางวันไงนะไม่มีปัญหาวันนี้เรื่องร่างกายสบายๆชกมวยมาถึง50ไหม
ครับ ไม่มีครับ ก็
เกิน
น่าจะครับ
น่าจะเกินนะ
ครับ
วันนี้จัดการอะไรกับแซมซั่นดีคิดว่าสไตล์เดียวกันเนี่ย
ก็
ชิงเตะก่อนไหม
ครับ
นะเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหมหรือว่าพอดี น่าจะ
น่าจะสูสีกันครับ
สูสีกันนะเอาเราเป็นคนจากจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ
เอารู้ศรีสะเกษโจห้าพยัคฆ์ฝากไปครับเชียร์หน่อย
ก็ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
เดี๋ยวที่
เที่ยงนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชค